สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบาง ผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นงานทอแสกกลางนะครับผม หน้าม้าซีทูนะครับผม จะเป็นงานทอแสกหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม สิบสอง เซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับผม สิบสาม เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานทอแสกกลางแบบ silk นะครับผม เพิ่มเติมเข้ามาคือหน้าม้าซีทูนะครับผม ความยาวเส้นผมอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับ รอยแสกสวยๆเนียนๆแบบนี้เลย รุ่นนี้นะครับผลิตจากผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเป็นเส้นผมคุณภาพดีนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผม แต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็จะใช้ได้นานนะครับผม แต่ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผม ประมาณหน้าตาของแผ่นงานก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นให้ดูกันนะครับผม ลักษณะของการติดนะครับ เราจะแบ่งลง เราจะดูก่อนนะครับ วางให้ตรงกับตำแหน่งเดิมนะครับผม ของแสกนะครับ แล้วก็เปิดกิฟ กิฟจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิฟสามตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับผม ทางร้านก็จะเย็บกิฟเพิ่มให้นะครับผม กิฟจะเป็นกิฟป๊อกแป๊กที่ไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผม ทำการติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหวี แล้วก็มาจัดแต่งทรงผมนะครับ ให้เข้ารับกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม แล้วก็ผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถได้หนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม แล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันนะครับผม ผมได้เปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หนีบเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรานะครับ มากขึ้นนะครับผม สามารถเสริมผมให้หนาขึ้นได้นะครับ สีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีดำธรรมชาตินะครับ รุ่นนี้ ผมได้ทำการหนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู รอยแสกด้านบนนะครับผมนี่นะครับ จะเป็นรอยแสก จะเป็นรอยแสกหนังศีรษะเสมือนจริงเลยนะครับผม คนมองมาก็จะไม่รู้นะครับเพราะว่าพื้นงานตัวนี้จะเป็นงานทอแสกหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือเราจะเป็นหน้าม้าก็ได้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับ สามารถมัดรวบได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี และช่องอาตี๋วิกผมและร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ